เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า อาวุธ Crimson เนี่ยธาตุไหนมันหายากสุด และธาตุไหนได้ง่ายสุด วันนี้นะครับผมก็มีมีด Crimson มาหนึ่งร้อยเล่ม เดี๋ยวนี้จะมาส่องให้ดูนะครับว่าธาตุไหนมันจะได้เยอะสุด และธาตุไหนจะได้น้อยที่สุด สำหรับธาตุของอาวุธ Crimson นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดธาตุได้แก่ ดินน้ำ ลมไฟ เป็นกลาง Holy และ Shadow นะครับสรุปธาตุที่ได้ก็มีดังนี้นะครับ ดิน สิบหก น้ำ ยี่สิบ ลม ยี่สิบเจ็ด ไฟ สิบเอ็ด เป็นกลาง สิบหก Holy เจ็ด Shadow สาม ผมได้ธาตุลมมาเยอะสุดครับ คือ ยี่สิบเจ็ด และได้ธาตุ Shadow มาน้อยที่สุดคือ สาม ครับ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ อันนี้มันคือดวงของผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ